สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับครูหยาดอีกแล้วนะคะ ในหน่วยท่องโลกอาเซียน เด็กๆจะได้เรียนรู้หลายเรื่องเลยค่ะ เกี่ยวกับธงชาติประจำอาเซียน ดอกไม้ประจำอาเซียน การแต่งกายและคำขวัญของอาเซียนนะคะ ค่ะ เด็กๆตามครูหยาดมาเลยนะคะ มาเลยค่ะเด็กๆ
ชื่อและธงประจำชาติประเทศอาเซียน ชื่อและธงประจำชาติประเทศอาเซียนนะคะ ประเทศอาเซียนของเรามีทั้งหมด สิบ ประเทศด้วยกันนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ามีประเทศอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูเลยค่ะ หนึ่ง ประเทศไทยและธงชาติประเทศไทยนะคะ สอง ประเทศพม่า และธงชาติประเทศพม่า สาม ประเทศกัมพูชา และธงชาติประจำประเทศกัมพูชา สี่ ประเทศบรูไนดารุสลาม และธงชาติของประเทศบรูไนค่ะ ห้า ประเทศฟิลิปปินส์ และธงชาติของประเทศฟิลิปปินส์ หก ประเทศมาเลเซีย และธงชาติของประเทศมาเลเซีย เจ็ด ประเทศลาว และธงชาติลาวค่ะ แปด ประเทศเวียดนาม และธงชาติเวียดนาม เก้า ประเทศสิงคโปร์ ธงชาติประเทศสิงคโปร์ สิบ ประเทศอินโดนีเซีย และธงชาติประเทศอินโดนีเซียนั่นเองค่ะ ประเทศอาเซียนของเรามีทั้งหมด สิบ ประเทศนั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักชื่อและธงชาติของประเทศอาเซียนแล้ว ต่อไปเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ เรื่องที่สอง สัญลักษณ์และคำขวัญประจำอาเซียน สัญลักษณ์ประจำอาเซียนนะคะ เป็นรูปมัดรวงข้าวสีเหลือง บนพื้นวงกลมสีแดง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงินค่ะ รวงข้าวสีเหลืองนะคะ สิบ ต้นมัดรวมกันหมายถึงประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง สิบ ประเทศรวมกัน เพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะธงชาติประจำอาเซียนนะคะ ธงชาติประจำอาเซียนมีสัญลักษณ์รวงข้าวสีเหลืองสิบต้นมัดรวมกันอยู่ตรงกลางนะคะ สีน้ำเงินนะคะ หมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ นั่นคือความหมายทั้งหมดของธงชาติประจำอาเซียนนะคะคำขวัญประจำอาเซียน คำขวัญประจำอาเซียนคือ หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งอัตลักษณ์ หนึ่งประชาคม นี่คือคำขวัญประจำอาเซียนค่ะ เรื่องที่สาม คำทักทายประเทศอาเซียน ประเทศมาเลเซียนะคะ คำทักทายคือ Selamat datang ประเทศพม่า คำทักทายคือ มิงกะลาบะ ประเทศฟิลิปปินส์ คำทักทายคือ Kumusta ประเทศสิงคโปร์ คำทักทายคือ Ni hao ประเทศกัมพูชา คำทักทายคือ Suasdei ประเทศบรูไนดารุสลาม คำทักทายคือ Selamat datang ประเทศอินโดนีเซีย คำทักทายคือ Selamat siang ประเทศเวียดนาม คำทักทายคือ Xin chào ประเทศลาว คำทักทายคือ สบายดี ประเทศไทย คำทักทายคือ สวัสดี เรื่องที่สี่ ดอกไม้ประจำชาติประเทศอาเซียน ประเทศไทย ดอกราชพฤกษ์ ประเทศมาเลเซีย ดอกชบา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ดอกบัวระหง ประเทศเวียดนาม ดอกบัว ประเทศอินโดนีเซีย ดอกกล้วยไม้ราตรี ประเทศลาว ดอกลีลาวดีหรือดอกลั่นทมนั่นเองค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์ ดอกพุดแก้ว ประเทศกัมพูชา ดอกลำดวน ประเทศสิงคโปร์ ดอกกล้วยไม้เวนด้า ประเทศบรูไน ดอกซิมปอ ประเทศพม่า ดอกประดู่ ทั้งหมดนี้คือดอกไม้ประจำชาติประเทศอาเซียนนั่นเองค่ะ เรื่องที่ห้า การแต่งกายประจำชาติประเทศอาเซียน ประเทศอาเซียนของเรามีทั้งหมด สิบ ประเทศใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ละประเทศก็จะมีการแต่งตัวที่แตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าประเทศไหนแต่งตัวแบบไหนกันบ้าง ไปดูประเทศแรกกันเลยค่ะเด็กๆ ประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย ประเทศเวียดนาม ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศลาว ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศกัมพูชา ประเทศสิงคโปร์ ประเทศบรูไน และประเทศพม่านั่นเองค่ะ ทั้งหมดก็เป็นการแต่งตัวของประเทศอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศเลยนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับหน่วยท่องโลกอาเซียนเด็กๆได้เรียนรู้หลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย ดอกไม้ คำขวัญและธงชาติประจำอาเซียนค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมมารับใบงานด้วยนะคะ คุณครูหยาดรออยู่นะ ค่ะ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย